สวัสดีครับผมกิติเดช แก้วประกอบ Sharer จาก DoYesThings Channel Channel DoYesThings ทำสิ่งที่ใช่ Channel ที่สื่อสาร ทุกอย่าง ข้อเท็จจริงแบบตรงไปตรงมา เอาความจริงมาคุยกันแล้วหา หนทางแนวทางที่เป็นไปได้ในการพัฒนาทำให้ดีขึ้น วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง การพัฒนา ภาวะผู้นำให้กับพนักงานในองค์กร กับหลักสูตรฝึกอบรมหรือโครงการพัฒนาบุคลากรประจำปีที่องค์กรจัดไว้นะครับ หลายองค์กรที่ประสบความสำเร็จในการ พัฒนาภาวะผู้นำให้กับพนักงานก็ขอแสดงความชื่นชม นะครับว่า ท่านทำในสิ่งที่ เป็นประโยชน์ต่อองค์กรเป็นอย่างมากจริงๆ แต่สำหรับหลายองค์กร ที่ไม่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาภาวะผู้นำให้กับพนักงาน มีโปรแกรมการฝึกอบรม จัดโครงการพัฒนา บุคลากรแล้วเนี่ย วางไว้ในแผนแล้วจัดงบประมาณให้ก็แล้ว แต่บ่อยครั้งที่มันไม่เกิดอะไรขึ้นสงสัยไหมครับว่ามันเป็นเพราะอะไร สำหรับผมในบทบาทของเชลเลอร์ในวันนี้ก็อยากจะมา บอกกับองค์กรทั้งหลายที่ประสบความล้มเหลวในการพัฒนาภาวะผู้นำว่าท่านอย่าเพิ่งท้อถอยใจนะครับ ท่าน มีโอกาสที่จะทำให้สำเร็จได้ อย่าเพิ่งยอมแพ้กับมันซะก่อน สิ่งที่ผมจะบอกกับพวกท่าน นะครับในการที่จะทำให้การพัฒนาภาวะผู้นำใน หมู่พนักงานเนี่ย สำเร็จผ่านการฝึกอบรมหรือการจัดโครงการพัฒนาบุคลากรอะไรกันแล้วแต่นะครับ คือท่านต้องเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่ต้องทำก่อน และหลังการฝึกอบรม และถามว่าการเตรียมตัว ก่อน และหลังการฝึกอบรมเนี่ยมันจะต้องมากขนาดไหนเพื่อให้หลักสูตรฝึกอบรมที่เราจัด หรือโครงการพัฒนาบุคลากรที่เราจัดนั้นประสบความสำเร็จ ผมมีโมเดลคร่าวๆที่จะมาแบ่งปันในตอนนี้ครับ 10% ครับ ตัวเลข 10% นี้คือตัวเลขที่ เราคิดว่ามันเป็นหลักสูตร ที่มันใช้การอบรมในการให้ความรู้ในการสอนทักษะ ส่วนอีก 90% เนี่ย จะต้องเป็นช่วงเวลาที่ท่านต้องให้กับการติดตามเขา เป็นการคุยกันนอกรอบเหมือนโคชชิ่ง เพื่อจะให้เขาเพาะบ่มองค์ความรู้ออกมากลายมาเป็นพฤติกรรมภาวะผู้นำได้อย่างแท้จริง แล้วอันนี้ยังไม่ได้รวมถึง การกำหนดรูปแบบ character ของภาวะผู้นำแบบที่องค์กรท่านต้องการด้วยนะครับ เราคงไม่ได้ต้องการให้ภาวะผู้นำเนี่ย เกิดขึ้นมาแบบไหนก็ได้ ลองนึกถึงภาพของทีมฟุตบอลนะครับ ถ้าจะมีคนที่มีทักษะที่โดดเด่นแล้วเป็นผู้รักษาประตูทุกคนเลย 11 คนอยู่ในสนามเนี่ย มันคงแปลกดีพิลึก และหากจะให้ถามว่าส่วนที่ต้องทำก่อน อย่างที่เราได้คุยกันไปนะครับ แล้วก็ส่วนที่ต้องทำหลัง การฝึกอบรม ส่วนไหนสำคัญกว่ากัน ส่วนตัวผมมองว่ามันสำคัญทั้งสองส่วน เผลอๆอาจจะสำคัญมากกว่าการอบรมด้วยซ้ำไปนะครับ ลองนึกถึงภาพการปลูกต้นไม้นะครับ เอาต้นไม้สักต้นมาปลูก รดน้ำพรวนดินแล้วก็ ทิ้งไว้สักปีหนึ่ง แล้วคาดหวังว่ามันจะเกิดดอกออกผลได้อย่างที่เราต้องการ คุณคิดว่าต้นไม้นั้นมันจะโตไหมครับ หรือมันจะรอดไหมครับ
ใช่ครับ มันอาจจะ โตขึ้นไปได้ แต่ถามว่ามันจะเติบโตได้อย่างดีไหม แล้วก็เกิดดอกออกผลได้อย่างที่เราคาดหวังไหม กับการที่เราขาดการใส่ใจ ให้ความดูแลมันเป็นอย่างดี
ใช่ละครับ เรื่องการพัฒนาภาวะผู้นำเนี่ย มันไม่ควร ให้มันเกิดและเติบโตไปแบบตามมีตามเกิด หรือตามธรรมชาติ การสร้างพัฒนาภาวะผู้นำเนี่ยต้องทำแบบ จดจ่อตั้งใจและทำอย่างต่อเนื่องให้สำเร็จมีการกำกับดูแลตลอดเวลา ภาวะผู้นำไม่สามารถเกิดได้จากสภาพการที่ ปล่อยปละละเลยให้มันเกิดขึ้นโดยบังเอิญ สำหรับองค์กรที่กำลังจะคิดพัฒนาเรื่องภาวะผู้นำครับ อย่างที่เราได้คุยกันในคลิปนี้ มันต้องมีสิ่งที่ทำก่อน ลงรายละเอียดในสิ่งที่ทำก่อนให้เรียบร้อย นะครับ เพราะนี่จะเป็นตัวตั้งต้นที่สำคัญสำคัญมากด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นการอบรม สัมมนา โคชชิ่งอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ต่อด้วยนะครับ ของการที่ลงสนาม ประยุกต์ใช้ ทำความเข้าใจติดตามโดยมีคนที่กำกับดูแลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พนักงานเราที่เข้าโปรแกรมพัฒนาภาวะผู้นำเนี่ยได้นำทักษะลองไปประยุกต์ใช้ เกิดความเข้าใจในการปฏิบัติจริง และสามารถแสดงออกเป็นพฤติกรรมได้อย่างถูกต้อง หวังว่าสิ่งที่ได้มาแบ่งปันกันในวันนี้อาจจะเป็น แนวคิดที่เป็นประโยชน์กับ ทุกท่านอยู่บ้างนะครับ ในการนำไปใช้กับองค์กรของท่านเกี่ยวกับการพัฒนาภาวะผู้นำ นะครับ สุดท้ายนี้ก็ หากคิดว่าสิ่งที่แบ่งปันนี้เป็นประโยชน์กับท่านนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้กับ Channel นี้นะครับ เพื่อจะรับฟังพอดแคสต์ใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์เป็นแนวคิดในการจัดการองค์กร ในอนาคตร่วมกันอีกต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ